RV อัปเดตของอีกแล้ว อัปเดตอะไรรู้ไหมเขาอัปเดตของโรมันใหม่ ดูสิ สีฟ้า สีเหลือง มันแยกจากกันเว้ย แต่สีแดงกับสีฟ้า และมันก็มารวมร่างกันเลยเป็นมูราซากิ ใช่แล้วครับผม ของโรมันใหม่นั้นถูกเพิ่มเข้ามา ไม่สิมันถูกปรับเลยนี่หว่า ซึ่งผมได้เข้าใจกับมันแล้วนะ โอเค โอเค ไหนๆก็ซีซั่นใหม่แล้วก็ขอลองปรับเปลี่ยนเซตของตัวเองแล้วกันนะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ของโรมเนี่ยมันจะมีอยู่ สองสีเนาะสีเหลืองกับสีแดงแล้วก็สีฟ้าที่มันติดกันนะซึ่งผมแนะนำว่าเป็นสีเหลืองดีกว่าเพราะมันดีสำหรับมาลอดนะโอเคนะสีเหลืองเนี่ยผมแนะนำเป็นสีเหลืองนะครับดีสุดแล้วล่ะนะสีฟ้าก็ออกบอกว่าออกได้ไหมก็พอออกได้นะแต่ผมแนะนำว่าเป็นสีเหลืองดีกว่านะนี่ครับสีเหลืองดีสุดแล้ว โอเคมาครับส่วนสีเหลืองผมแนะนำนะอันดับแรกก็เป็น เอาเป็นอะไรดี งั้นเอาเป็นนี่แล้วกันนะ นี่อาชิ้นนี้ก่อนเลย ซึ่งเราต้องออกตามสถานการณ์นะ เช่น มีล้างก็กดล้างนะผมมีเปิดตาก็เปิดตา เช่นมีหายตัว มีตัวซีซีเยอะประมาณนั้นแหละโอเคนะ แต่การเปิดตาเนี่ยเขาบอกว่าเปิดตาแล้วมันจะ slow ตัวละครนะผมแบบ slow ตัวละครนะครับที่มันหายตัว slow ด้วยนะ แล้วก็ slow ศัตรูที่มันแบบอยู่ใกล้ด้วยนะ โอเคชิ้นต่อไปก็คือรองเท้าต้านสถานะนะผมออกมาเลยเนี่ยครับประจำเลยแหละต้องออกมาโอเคนะ ซึ่งประมาณนี้นะตัดของมาหลอดแต่มันยังไม่หมดเว้ยเพราะว่าเราต้องลองของมันก่อนเว้ยก็คือดาบแดงนะครับผมดาบแดงนะครับผมแนะนำออกก่อนนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าดาบแดงเนี่ยต้องออกก่อนไหมหรืออะไรก็ออกก่อนนะ ซึ่งโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปหาความรู้ไปนึงไม่ดีขอไปหาของที่ดีก่อนนะทุกคนตอนนี้ผมตอนนี้พบเจอสิ่งที่เรียกว่าโคตรอภิมหาร้ายแรงแล้วแหละโอเคไหม โอเคก็คือจะเป็นเซตนี้นะก็คือนี่เลยเรียงของก่อนดับแรกคือล้างนะผมออกตามสถานการณ์นะก็คือนี่เลยล้าง แล้วก็รองเท้าลูกกูดาวนะผม นี่เลยนะผมเอ้ยตามสถานดีกว่าแล้วก็นี่ครับที่ต่อไปดาบแดง ต่อไปก็เคียวแล้วก็ มาลอดเนี่ยเขาบอกว่าต้องเน้นเกาะใช่ไหมผมก็ออกเป็นนี่ครับโอดินวิวนะครับผมจากโอดินวิวแล้วก็กลายเป็น เอาเป็นดาบแดงแล้วกันนะนี่ดาบแดงดาบแดงนี่ครับ ก็เซตจะประมาณนี้เนาะก็แรงพอตัวนะซึ่งพอกับ late game เมื่อไหร่ก็น่าจะครับผมประมาณนี้นะ late game แล้วก็จะขายเป็นนะครับโอดินวิวแล้วก็ขาย ขายพอดีแล้วก็เป็นดาบแดงนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เซตที่โคตรแรงนั่นแหละแต่ไม่เว้ยขายเคียวออกดาบแดงสี่เล่มประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคครับเรียงเซตใหม่แล้วหนึ่ง มีเคียวแล้วก็มีโอดินวิวนะครับผมนี่ครับโอดินวิว ประมาณนี้เนาะโอเคก็จะเป็นเซตที่เริ่มต้นนะผมที่ต้องออกมากันนะผมแล้วก็รับดู damage นะ ดู damage ดิปุ้ง4,600โคตรแรง แต่มันยังไม่พอเว้ยรอดูก่อน ถ้าเกิดว่าผมลองขายโอดินวิวออกแล้วก็เป็นดาบแดงดูล่ะ อ่ะเราดู ดูครับดูครับดูนะปึ๊บปั้งสับไปบาทป้ง5,300ครั้งนี้เอาเคียวออกดูมั่งนะดาบแดงมาดูซิจะแรงแค่ไหนเดี๋ยวเท้ามันดูโดดปึ๊บสับไปปังอุ้ย แรงนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้มองไม่ทันเดี๋ยวเอาใหม่ครับเมื่อกี้ผมลืมดู damage ปึ๊บปั้งสับ5,800โคตรแรงเอาละขารองเท้าออกไป ดาบแดงจ๋าฉันมาแล้วจ้าชิ้นที่5ดูสิจะแรงขนาดไหนขี่มาเกมมาดูดจึ๊บสับไปทีมาดาสับ6,700โอ้ก็แรงนะมันยังไม่สุดนะสิเข้าใจไหมโอเค5,000โอเค มันยังไม่สุดนะสิขายล้างออกเอาดาบแดงชิ้นที่6ไปเลยแล้วกันนะมา เอาละครับผมดูดโดกฟึบพัจบดาปังอุ้ยยังไม่ได้ปาดนะไอ้เชี่ยไม่ได้ปาดเลยเอามาครั้งนี้ลองปาดดูกันดึบดูดฟึบปั๊บสับ 7,200โคตรแรงโคตรตึงและนี่ก็จะเป็นเซตของใหม่ของมาแล้วนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบแดงนะถ้าเกิดว่า late game แล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบแดงนะโอเคนะประมาณนี้เลยนะโอเคไปเอาคืนของคืนโอเค ประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิด late game นะไปครับ ไปลุยในเกมไปดีกว่า let's go let's go โอเคมาทุกคนเราจะเล่นแบบ real time แล้วกันนะไม่เอา real time ดีกว่าเราจัดแค่บางช่วงแล้วกันนะซึ่งต้นเกมเราจะออกเป็นแบบ เปิดตานะตอนนี้เราเปิดตาแล้วกันนะเพราะว่ามันมีตัวละครหายตัวอย่างเช่นนี่เลยครับลิงนะ เขาบอกให้เปิดตาไงที่ผมเปิดให้บอกว่าให้เปิดตาคือนะ ตอนนี้มาแบบกดแรงนะเนี่ยกดแรงจริงนะเนี่ยผมกดแรงนะ ดูซิเซตนี้เล่นในแรงได้ไหมดูกันเถอะมา ต้นเกมเราไม่ต้องอะไรมากก็แค่แบบเดินเดินแบบเชิงกันเหมือนแล้วกันนะมา เอาดิครับเอาเวลาปาดไปปุ๊บ โอเคปาดโดน2โดนคลิปด้วยก็แรงนะ แต่ลองเล่นระยะห่างหน่อย โอเค โอเคต้นเกม800อยู่นะ โอเคเดี๋ยวเรารอดูก่อนรอดูก่อน คือต้องการบับบูให้เพื่อนนะต้องการบับบูให้เพื่อนด้วย บับบูระวังด้วยระวังด้วยต้องการต้องการต้องการ โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปบนเลยแล้วกันนะ อันนี้คือบนมีไฟไหมเอ้ยบนมีว่ะ เอ้ยเอ้ยโอเค ขอดูแล้วก็ปาดหน่อยโอเค เราพยายามต่อไปนะพยายามต่อไปวิ่งเมย์เข้ามาเมย์เข้ามา คอยก่อนโอเค คอยแอบก่อนโอเคโอเครอไปนึงรอไปนึง โอเคโอเครอไปรอไปรอไป อันนี้คือรอเลยรอเลย โอเคตี creep ตี creep ดูด skill 2แล้วก็ skill ปาดไปนะ จะได้ทวนเบียดด้วยนะโอเคตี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 ไปตีไป ตี creep ตี creep เน้น creep ก่อนตี creep ก่อน มายังมายังมายัง มายังโอเค ดูเหมือนว่ามันยังไม่มานะรู้สึกว่ามันจะถอยก่อน ไปนึงไปนึง โอเคโอเคเอ้ยโอเคมาเคมา เฮ้ยเออโอเค1,100 1,100แล้วโอเค เราเรียกมาเรียกมาแล้วโอเค ตอนนี้ ulti ไม่มี ไปได้ไหมโอเค ตอนนี้คือเราพยายามอยู่หน้าเพื่อนนะครับแล้ว carry มันก็นำหน้าอีกแล้วเนี่ยถอยมา carry ลำบากอีกโอเค ทำมาละ ดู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 ความห้าวเขาดูความห้าวเขา mage ไปแล้วครับ mage ลำแล้วครับ ulti ยังไม่มาก็ลำได้นะ ไปนะครับ carry นำหน้าแล้วตอนนี้ ยังไง จะ first blood ไหมจะ first blood ไหม เออเรียเรียมาเรียมา เอาไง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 ตอนนี้ยังไม่ใครได้ first blood นะโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวแบบลิ้นพันโอเคมามามา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ลิ้นพันแล้วลิ้นพันแล้วอยู่แล้วลิ้นพันว่ะ มาดิ มาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ อุ้ยได้ได้ได้มังกรได้มังกร เอาปาดเลยโอเคเกือบหายเกือบหาย เฮ้ยมีช็อคมีช็อคแล้วโอเค โอเคเราหาจังหวะเข้าหาจังหวะเข้า เข้าดีๆแล้วก็พร้อมนะ เข้าช็อคเข้าช็อค ช็อคแล้วปัง first blood first blood โอเคสวยสวย ได้ first blood ได้ first blood ละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปมังกรมังกรไปไป โอเค โอเคโอเค ไปไปต่อไปต่อไปต่อเรื่อยๆลำแล้วลำแล้วลำแล้ว ได้ไหมได้ไหม ต้องการว่ะอยากได้ carry ว่ะ อุ้ยเมนเกือบแตกไปขอได้ขอได้ก่อน อยู่แล้วนะ3 2 1เข้าไปเฮ้ยยาเรียบร้อยออกมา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 โอ้เกือบแตกเกือบแตกเกือบแตก โอเคกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย เอาละครับมา อันนี้เราก็จะไปช่วย carry นะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาดิมาดิต่อมาละ ไม่กล้าว่ะไม่กล้าว่ะ สวยสวยสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อนโอ้โหผมเดินช่วยแรงแป๊บเดียวเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยปาดไปโอ้เปิดตาเปิดตาเปิดตาโอ้มันมามันมา เฮ้ยเฮ้ยปาดตายไหมไม่ตายว้าเออโดนเก็บ นั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะ เฮ้ยเราเรียกลำลำเพื่อนลำลำโคตรตึงตายไหมเรียบร้อยแต่ เปิดรอบสองให้เปรียบเว้ยผู้ทุเรศมาดิเคสมาว่ะ มาดิมาดิเคสมาดิ รอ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 ดู เออ ulti ยัง ulti ยังรอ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 ตีบ้านตีบ้าน ulti แล้ว ulti แล้วตีบ้านตีบ้าน ตีได้ไงถอยดิถอยดิ นี่แน่เอาดิ เฮ้ย carry ผม carry ผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปดิไปเฮ้ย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 ไปไปเฮ้ย นี่แน่นี่แน่ไปไปไปคิว ตีบ้าน ตีบ้านฟรี ตีบ้านฟรี ผมตีบ้านฟรีแล้ว ไม่สนอะตีบ้านฟรี ตายไหมเนี่ยอย่าเฮ้ย ฉับ มานี่ตีแน่เรียบร้อยแตกไปโอเคกลับบ้านเลยแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้นะอย่าเข้ามาใกล้นะไปเลยนะอย่ามานะโอเคเราตายกลับบ้านดีกว่าเราเกือบตายแล้วไงล่ะเอาเฮ้ยป้อมแตกเฮ้ย carry อย่า carry อย่าตายนะเอาป้อมแตกอีกไอ้นี่ทำบ้านแตกซ่อมแซมไอ้นี่มานี่เลยคนแรกเลยนี่ <laughs> ตีตี object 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 มาโซนให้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 มาผมโซนอยู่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 ตีตีเล็บตีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโซนอยู่โซนอยู่เดี๋ยวเราตีตีเล็บตีสวยไปต่อไปต่อไปต่อเพื่อนไปต่อไปต่อตีกลางตีกลางจบกลางนะจบกลางแล้วก็จบล่างวะจบล่างเลย จบบนก็ได้นะเอาเลย ไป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 ตีตีตีเอ้ยเอ้ยมาดิมาดิ โอ้มันเปิดมันเปิดมันเปิด ตี เฮ้ยกดกดกดสวนกดสวน3 2 1โดด ปังเฮ้ยไม่ตายไม่ตายมันไม่ตายว้ายจะตายอายเกือบตายอ่ะ เฮ้ยนี่แน่อุ้ยเจ็บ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 นะเจ็บนะเจ็บนะไปต่อไปต่อเพื่อนไปต่อตอนนี้เจ็บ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  ตีบ้านได้ไหมตีบ้าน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  เออตีบ้านตีบ้านเออตีป้อมตีป้อมเลยไป กลับบ้านดีกว่าเรามาตอนนี้ได้ดาบแดงละดาบแดงฉันเฮ้ยมีไฟไฟยำกระหม่อมไปเลยตายซะแกละโอ้โหไม่เข้าเลยเฮ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่แต่ มันเยอะเกิน เข้ามามันเออเอามันเออ ต่อได้ไหมโอเคเราไม่ต่อเราไม่ต่อถอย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  อุ้ยได้เยอะนะได้เยอะนะสี่ตัวเลย เฮ้ยเอ้ยต่อยมาดิโอเคเกือบมันเกือบขีดแล้วไงไปต่อไปต่อ เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปแล้วเคลียร์คลิปแล้วโอเคถอยเลยถอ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 ยแบบนะแบบนะมีตัวหลุดออกมาแฮะใครวะใครวะขอปาดหน่อยครับมานี่ดิขอมาหน่อยอ้าวเฮ้ยเอ้ยผิดทางทางนู้น มานี่เอ้ยโอ้ไม่ตายนิดเดียวโอเคมันไม่ตายว่ะ ยังไงทีนี้เอาเคสมาดีเพื่อนขอปาดหน่อยโอ้ไม่โดนอีกโอ้ อะไรเนี่ยแต่ละวันเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะงั้นบับแดงเออเฮ้ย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 โอเคเกือบตายเพื่อนช่วยทีเนี่ยเพื่อนโอเคขอบคุณที่ช่วยเราไปละอย่ามาตามอย่ามาตามถอยไป เฮ้ยเกือบตายแล้วไงเอาเฮ้ย carry carry ผม carry ผม carry ฉัน เฮ้ย เย้เลย3,000เกือบตายเกือบตายเกือบตายแล้ว carry เกือบตายเห็นไหม โอเคเอาต่อเปล่าต่อเปล่ามาดิมาดิเฮ้ยมาดิมาดิ เอาไงครับสองวันนี้เอาไปแล้วครับไปแล้วครับเอาเฮ้ยลิงมาไอ้ไอ้โดด โอ้โหไม่ได้ตีเลยตายไหมเนี่ย เอารอดเฉยงั้นกลับบ้านเลยแล้วกันนะไม่อยู่แล้วไอ้นี่แน่โอเคมามามาไอ้มูรัดโดดใส่ร่างเงาแต่ไม่ได้ร่างเงาแต่ได้ลิงแทนอ้าวไม่ตายอีกทีนี้โอ้โหเบาเกินตรงแรงกว่านี้เอานี่นี่นี่เอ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 ้ยเอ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 ้ยอย่า เอา สันนิแตกสันนิแตกเอาทำไงต่อทีนี้เราก็ต้องไปช่วยเพื่อนใช่ไหมแต่เพื่อนเราอยู่ตรงนี้แล้วเราช่วยทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไป ไม่ แกทำเพื่อนฉันฉันจะไม่ให้อภัยแกเด็ดขาดแกกลับมานี่เดี๋ยวนี้ไอ้ปลาหมึกโซเวตแกกลับมาจะจับแกทำลาบปลาหมึกจะจับมาไหมแกด้วยไอ้หมาย่างอ้าวไม่ตายโอ้ เรียบร้อยสวัสดีเพื่อนน้องมีฮักฮักมีน้อยอยากให้น้องขอเฮ้ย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 มาดิมาดิมาดิยำกระหม่อมอ้าวไอ้เวนี่หมันใจเรียบร้อยไปตายซะร้องเพลงอยู่เว้ย เฮ้ยนั่นมันอะไรข้างหน้าเราโอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยเดี๋ยวเกาะโอ้โหไม่ลดเลยไม่ลดเลยนะมึงนี่มึงมานี่ดิ3 2 1อ้าวเฮ้ยไอ้โอเคเรียบร้อยแตกไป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 ต่อไปต่อไปต่อ จบบ้านจบบ้านเพื่อนจบได้เจอจบได้จบได้จบเลยจบเลยตีบ้านตีบ้านไม่ใช่เหมือนคลิปนั้นนะจบจบจบตีตีตีเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวชิบหายหมดเร็วเร็วเร็วโอเคจบแล้วเย้ ชนะแล้ววู้ฮู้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 ไปไปไป ดูกันว่าได้ M ไหมกดไปเลยนี่ครับพิสูจน์ได้ว่าผมเล่นแรงนะนี่ครับ เอาไปเล่นแรงจะชนะไหมเอาไปเล่นแรงเนี่ยเล่นแรงจริงก็ดูนะดูนะดูเลยครับผมพลังแห่งการเล่นแรง ได้ดาวไหมขอร้องได้ดาวเถอะ มันต้องได้ดาวอยู่แล้วปะกดไปเลยเอาค้างเอา ทีนี้ก็รอต่อไปครับปกติก็ค้างกันแล้วใช่ไหมทุกคนอ่ะเวลาเล่นแรงก็ต้องแบบรอโหลดดาวหน่อยเพราะมันแบบ เอาโหลดโหลดซ้ายโหลดขวาเอาโหลดนี่ไงนี่ครับพี่โสคำว่าแรงครับผมนี่ เอเอาละ MVP เย้เซตนี้ได้ผลว่ะทุกคนแต่ทุกคนต้องมีแบบว่าอะไรนะมีฝีมือในการเล่นนะผมเหมือนผมเลยนะ เอาละดูสกอร์ดิโคตรสวย damage 3ว่ะเฮ้ยโคตรเยอะเลยว่ะโอเค แค่เดี๋ยวทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้